หลังจากที่เพื่อนๆได้รับท่อนรากเพกาเตี้ยไปแล้วนั่นเพื่อนนี่แบบนี้ อันนี้เป็นท่อนเล็กที่สวนจะใช้ชำเอง แต่ว่าท่อนที่สาธิตเราก็ประมาณนี้ที่ส่งให้เพื่อนๆนะ โอเคแล้วก็ ใช้ดินใช้หน้าดิน ผสมแกบ เผาหรือแกบดำนะทุกคนเพราะว่า ถ้าเราใช้ดินปลูกมันจะไม่แน่น ถ้าไม่แน่นแล้วการงอกเพกามันจะน้อยลง เพราะว่าเขาเรียกอะไรพอหน้าแล้งแล้วปุ๊บถ้าเป็นหน้าดินผสมแกบเผามันจะสามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินถุง หรือว่าแกบเผาล้วนฉะนั้นเราแนะนำให้ใช้หน้าดินในนาในสวนเรานี่แหละผสมกับแกบเผา นี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกนะแล้วก็ ชำตามภาพนี้เลยเห็นไหมเอาที่ทาปูนขึ้นด้านบน แล้วก็เหลือไว้ประมาณเซนหนึ่งนี่จากขอบถุง นี่นะเหลือไว้เพื่อที่จะ ให้น้ำขังได้เวลาเรารดน้ำนะ นี่ประมาณนี้โอเคเสร็จแล้ววิธีการอบเดี๋ยวเราไปดู อบก็คือเราจะตอกหลัก4หลักนะทุกคนเห็นไหมตามภาพตามนี้เลยตามที่เห็นตอกหลัก4หลักแล้วก็เอาเพกาเราวางภายในหลักเพื่อที่จะ คุมพลาสติกเอาพลาสติกมาคุมเลย ทุกคนขอโทษทีเมื่อก่อนที่เราจะคุมพลาสติก เราต้องรดน้ำให้ชุ่มก่อนรดเลยรดเลยโทษทีโทษทีลืมรีบไปหน่อยกลัวมันมืด แล้วก็พื้นที่ที่เราจะใช้ทำโรงอบเนี้ยต้องอยู่ในร่มด้วยนะทุกคน อยู่ใต้สแลนใต้ร่มไม้ได้ จำไว้นะว่าอยู่ในร่มแล้วก็พยายามวาง ถุงชำเนี่ยพยายามวางในดินนะเพื่อที่จะให้ดินนะเก็บความชื้นจากน้ำแล้วก็ระเหยขึ้นมาชนกับถุงเป็นการควบแน่น ถ้าพื้นเป็นพลาสติกอ่ะการควบแน่นมันจะไม่ดีเท่าพื้นดินนะทุกคน ก็พยายามรดน้ำให้ชุ่มนะรดรอบแรกก็รอให้มันซึมก่อนแล้วก็ ถ้าซึมมันก็รดอีกรอบหนึ่งให้น้ำขังอยู่ตรงขอบที่เราเว้นไว้นะ ก็วิธีการคุมถุงนะเราจะใช้ถุง ไซส์ไหนนะลืม23 คูณ 40 23 คูณ 43โดยประมาณนะถุงพลาสติกใส หัวคว่ำลง เพื่อคุมกับหลัก ความ <laughs> คุมถุงเสร็จแล้วนี่เห็นไหม คว่ำปากลงนะแล้วก็เอาก้นถุงขึ้นข้างบน ประมาณนี้ ไอ้หลักที่เราตอกไว้นะตอกกันเผื่อยอดมันยาวเนาะมันจะได้เวลารดน้ำหรือว่าเวลาลมมาอะไรมันจะได้ไม่ชนยอดเพกาแล้วก็ ขั้นตอนถัดไปคือใช้ดินกบ ขอบถุงด้านล่างให้หมดเอาจัดการเลยกบให้ดูนิดนึง โอเคเรากลบดินเสร็จแล้วนะทุกคน แล้ววันถัดไปอ่ะมันจะขึ้นไอน้ำตรงถุง นั่นแหละ นี่คือถ้าเกิดเราทำตามวิธีนี้แล้วนะ ประมาณเกือบเดือนเนาะเราถึงเปิดเพราะมันจะเป็นไอน้ำที่ขังอยู่ในนั้นเราก็รอดูว่า ยอดแตกได้ยาวหรือยังถ้ายอดแตกได้ประมาณ1 นิ้วอ่ะเราต้องเปิดเอาเพื่อเอาต้นที่มียอดนะออกมา พักไว้ในร่มแล้วก็เลี้ยงดูต่อไปแต่ต้นถ้าถุงไหนที่ยังไม่มียอดแล้วรากยังไม่เน่าอันนั้นต้องคุมต่อนะย้ำว่าคุมต่อ คุมไว้ทยอยเอาออกทยอยเอาออกอันไหนที่ยอดยาว1 นิ้วแล้วคือรีบเอาออกมาแล้วรีบราดน้ำใส่ยอดเพื่อเขาเรียกอะไรล้างไอที่ควบแน่นนะอยู่ข้างในยอดจะได้ไม่ไหม้เยอะ ย้ำนะว่าทยอยเอาออกอันไหนที่ขึ้นยอดแล้วเอาออกอันไหนที่ยังไม่ขึ้นยอดไม่ต้องเอาออก แล้วก็ทุกครั้งที่เปิด1 ครั้ง รดน้ำ1 รอบเนาะรดน้ำแล้วก็คุมใหม่ ย้ำอีกทีว่าเปิดออก1 รอบ ก่อนที่เราจะปิดโรงอบเล็กแล้วลงเนี่ยเราต้องรดน้ำ1 ครั้งให้ชุ่มเหมือนเดิมแล้วก็คุมแล้วก็เก็บขอบให้ดีเหมือนเดิมโอเคเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการ ชำรากเพกาเตี้ยนะนี่เราจะไปชำอีกหลายร้อยเลย ของสวนเองชำท่อนเล็กๆนี่แหละก็ได้เป็นต้นไปขายเหมือนเดิม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะเพื่อนๆถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้เพิ่มเติม ถามได้ตลอด แค่นี้แหละบ๊ายบายจ้า